ครั้งแรกที่ไปหาที่คอนโดอ่ะคุยกันกี่วัน หักหน้าโกรธไหม
อะไรที่เรามั่นใจที่จะคบเขาอะ
เฮ้ยนะกลัวด้วย กลัว จริงๆกลัวไม่กล้าเขินวะ
กลัวมากที่บอกว่ากลัวจังเลย
กลัว กลัวจริงๆไม่กล้าตอนแรกไม่ให้จับตัวด้วย เอาดีๆจับตัวได้แต่ในละครชีวิตจริงอย่าจับเอาดีๆจริงๆที่รักไม่งั้นเธอไม่ชอบพี่หรอก
ยิ่งพูดเยอะ ยิ่งไม่จริงแล้วนะ
แต่เพื่อนกูชอบบอกว่ากูแบบว่าอ่อยทางสายตา ไม่จริงเลย เป็นมองอะไร
ขออนุญาตถามเรื่องเดียวเลยนะ
อะไร ถามดีๆนะ
หักหน้าโกรธไหม ไม่จับตัว
อืม
ไม่อ่อย นี่คือสิ่งที่เธอพูดใช่ไหม
อืม มันคงไม่ใช่อ่อย
เอาความจริงไหม
ไม่
ครั้งแรกที่ไปหาที่คอนโดอ่ะคุยกันกี่วัน
ทำไม่ได้นานนะเนี่ย
ครึ่งวัน
3 วัน
3 เดือนเหรอ
เอ้ยไม่ได้3 วันจะไม่ เกือบอาทิตย์
โอ้โหไม่แตกต่างเลยค่ะโทษนะแป๊บนึง1 อาทิตย์เท่ากับ7 วัน3 วันคือครึ่งอาทิตย์มึงไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยโอ้โหค่อย
เพิ่มอีก 4 วัน พูดได้แล้วเพราะว่าเราเป็นสามีภรรยากันถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกต้องถูกต้องแกติดเรา แกติดเราเพราะอะไรแกพูดออกไปเราเป็นผู้หญิง
พูดได้เหรอนั่นนะ
เรามันยั่วเธอหรือเปล่าหรือว่าเรายั่วโมโหเธอ
ตอน
เราตอนนั้นเราหนักมากนะเราพูดอะ
หมายถึงอะไรหนักมาก
ตัว
เราก็เป็นเหน็บอยู่พักหนึ่ง
คนละเรื่องเลย
อ้าวแต่ถ้าเผื่อฉันเป็นอย่างนี้ตอนนั้นเธออาจจะไม่ชอบฉันเพราะมันเธออาจจะคิดว่าน่าเบื่อแต่ก่อนฉันมีอะไรที่แบบฉันดื้อฉันเอยฉันแดงฉันเปรี้ยวฉันซ่าฉัน
No no it's okay ไม่จำเป็น เป็นแบบนี้ตั้งแต่นู้นก็ชอบ
ปิดเลย EP อ่ะ
จริงๆ
พอเลย